สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับ วันนี้นะฮะเราจะพูดถึงนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ก็สามารถวัดได้นะครับ จากจำนวน followers หรือว่าคนที่ติดตามเราใน Instagram เอาง่ายๆ คุณผู้ชมครับ นักกีฬาสาวที่สวยและดังที่สุดในโลกอย่างมาเรียชาราโปวานักเทนนิสจากรัสเซียมีคนตามเธอใน Instagram ประมาณเกือบ 67,000 คน แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ซูเปอร์สตาร์ของไทยคนนี้มีคนตาม Instagram มากถึง 100,000 กว่าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากกว่ามาเรียชาราโปวา เท่าหนึ่งคุณผู้ชมครับนั่นคือทางด้านของชาริลชัปปุยหลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่า โอ้โหช็อตเด็ดของชัปปุยเป็นอย่างไรกว่าจะมามีวันนี้จนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์และเป็นนักเตะที่เรียกว่าหล่อที่สุดในเอเชียเป็นอย่างไรทุกช็อตเด็ดของชัปปุยเรา จัดไป ชาริลชัปปุยหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยสวิสวัย 22 แจ้งเกิดสุดๆกับทีมชาติไทยนะครับ เมื่อปีที่แล้วพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมส์และก็ล่าสุดพาทีมชาติไทยคว้าอันดับ 4 เอเชียนเกมส์ที่เกาหลี Who is Charil? Charil คือใคร ย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับชัปปุยได้ติดทีมชาติสวิสรุ่นอายุไม่เกิน 17 แล้วก็พาสวิสเป็นแชมป์บอลโลกอีกด้วยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจมาเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศไทยกับสโมสรบุรีรัมย์และตัดสินใจว่าขอเล่นให้กับทีมชาติไทย ตอนนี้ก็ย้ายมาเล่นให้กับทีมสุพรรณนะฮะ ความฮอตของเขาก็คือฝีเท้าและหน้าตา หลายคนบอกว่าหล่อเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดนี่แหละครับนักกีฬาที่ฮอตที่สุดในเอเชียขณะนี้ ทุกคนนะครับที่มาเจอผมก็บอกว่าโอ้โหอยากจะมีโอกาสได้เจอทางด้านของชัปปุยจังแต่ชอทเด็ด กีฬาแชมป์ไม่เคยทำอะไรธรรมดาอยู่แล้วคุณจะมีโอกาส ได้เจอชัปปุย และทำมากกว่าแค่ได้เจอ อยากกอดไหม อยากกอด เดี๋ยวผม จัดไป ในช่วงชัปปุยฟีเวอร์ผมก็ได้คุยกับน้องนะครับว่าเฮ้ยเรามาร่วมกันทำความดีช่วยเหลือสังคมดีกว่าฉะนั้นคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะสาวๆฮะพรุ่งนี้ 10:30 ศุกร์แห่งความสุขนะครับใครที่อยากจะเจอกับชัปปุยตัวเป็นๆผมจะให้ยิ่งกว่านั้น3 ล้านเท่าเพราะเราจะมีกิจกรรมพิเศษฮักกับชับใช่ครับกอดการกุศลกับชาริลชัปปุยพรุ่งนี้ 10:30 ที่พาร์คพารากอนทางเชื่อมระหว่างพารากอนและก็สยามเซ็นเตอร์กดง่ายๆเลยครับคุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ตามความศรัทธาบริจาคปุ๊บกอดปั๊บเต็มๆโดยชาริลและครอบครัวข่าว 3 จะนำรายได้ทั้งหมดไปซื้ออุปกรณ์กีฬาคืนความสุขให้กับน้องๆชาวไทยที่ฝันไกลอยากเป็นเทพในเรื่องของกีฬาสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะอัปเดตที่ IG ของรายการแชมป์ช็อตเด็ดฉะนั้นพรุ่งนี้ 10:30 มากอดกันนะจ๊ะ